ตั้งแต่งานพิธีเปิดซีเกมถูกจัดขึ้น เสียงชื่นชมก็ดังกระหึ่มไปทั่วภูมิภาคอาเซียน ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้ชมทั่วโลก ด้วยความสง่างาม ความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีล้ำสมัยและมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านโชว์อันยิ่งใหญ่ เป็นงานที่ไม่เพียงแต่เปิดฉากการแข่งขันกีฬาเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสารถึงโลกกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่แพ้ใครในด้านความคิดสร้างสรรค์ ศิลปวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมบันเทิงเมื่อแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนรวมถึงคำว่า เกมพลิก และ คอมเมนต์อาเซียน ติดเทรนด์บนโซเชียลอย่างรวดเร็ว ก็เป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่าผู้ชมทั้งในอาเซียนและทั่วโลกต่างตกตะลึงกับความอลังการในครั้งนี้ หลายเสียงกล่าวว่างานครั้งนี้มีระดับไม่ต่างจากโอลิมปิกหรืออีเวนต์ระดับฮอลลีวูด งานนี้สามารถคว้าหัวใจของทั้งนักกีฬาและผู้ชม ทำให้ความรักความเคารพและความภาคภูมิใจต่อคนไทยและศิลปวัฒนธรรมไทยเพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก เมื่อประเทศหนึ่งใช้พิธีเปิดกีฬาในการบอกเล่าเรื่องราว ประวัติศาสตร์เอกลักษณ์และความฝันให้ชาวโลกได้รับรู้มันจึงไม่ใช่แค่พิธีเปิด แต่มันคือการเดินทางทางอารมณ์ที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในพิธีเปิดครั้งนี้ เมื่อแสงสีเสียงดนตรีการแสดงและฝูงโดรนล้ำอนาคตช่วยกันแต่งนิยายบนท้องฟ้า ทุกคนจึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศไทยพลิกเกมได้อย่างแท้จริง ประเด็นสำคัญ 5 เรื่องจึงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ประเด็นแรกคือการเปิดฉากที่ทรงพลังจนผู้ชมแทบไม่ได้พักหายใจ ประเด็นที่ 2 คือการนำเสนอวัฒนธรรมไทยที่โดดเด่นจนเปล่งประกายดั่งดวงดาว ทำให้ผู้คนตระหนักว่าเมื่อเทคโนโลยีและวัฒนธรรมเดินเคียงคู่กัน มันคือความลงตัวที่โลกต้องจดจำ คอมเมนต์จากชาวอาเซียนมีความหมายอย่างยิ่ง เพราะหลายประเทศในภูมิภาคนี้ล้วนเคยเป็นเจ้าภาพซีเกม แต่ปีนี้ประเทศไทยได้ยกระดับมาตรฐานขึ้นไปอีกขั้น ชนิดที่ทำให้เจ้าภาพครั้งถัดไปต้องเตรียมตัวอย่างหนัก เป็นความภาคภูมิใจที่ผลงานชั้นยอดจากประเทศหนึ่งสามารถผลักดันทั้งภูมิภาคให้เดินไปข้างหน้า สิ่งแรกที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุด คือโดรนโชว์อันตระการตาเมื่อโดรนนับพันตัวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า จัดเรียงตัวเป็นภาพตัวละครและสัญลักษณ์ในประวัติศาสตร์ไทย มันราวกับเทคโนโลยีได้สวมมงกุฎศิลปะไทยไว้บนฟ้า ไม่ใช่แค่โชว์แต่คือสารว่าเราพร้อมก้าวสู่อนาคต ทันทีที่ภาพใหม่บนท้องฟ้าปรากฏ เสียงปรบมือเสียงร้องด้วยความดีใจและกล้องมือถือที่ถ่ายทอดสู่ทั่วโลกก็เกิดขึ้นพร้อมกัน ภาพเหล่านี้จึงกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว สิ่งต่อมาที่ตราตรึงใจผู้ชมคือเสน่ห์วัฒนธรรมไทยเครื่องแต่งกายการฟ้อนรำตัวละครทางประวัติศาสตร์การจำลองขบวนทัพและสัญลักษณ์ทางความเชื่อถูกนำเสนอในรูปแบบสร้างสรรค์จนราวกับผู้ชมกำลังนั่งดูภาพยนตร์ แต่ความจริงคือพวกเขากำลังเห็นประวัติศาสตร์มีชีวิตอยู่ตรงหน้า ภูมิภาคอาเซียนภาคภูมิใจมาโดยตลอดในวัฒนธรรมเก่าแก่หลายพันปีแต่ไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าหากนำเสนออย่างทรงคุณค่าวัฒนธรรมสามารถสะกดสายตาชาวโลกได้อย่างแท้จริง เมื่อสังคมเริ่มลืมรากเหง้าวัฒนธรรม ความเคารพจากโลกก็อาจลดลงไทยจึงแสดงให้เห็นว่า วัฒนธรรมคือความแข็งแกร่งที่สุด ดนตรีที่ดังขึ้นตอนขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามสีสันที่รายล้อมอารมณ์ร่วมของผู้ชมทั้งหมดสร้างบรรยากาศร้อนแรงจนผู้คนบนโซเชียลต่างชื่นชมไม่หยุดหย่อน เรื่องที่ 3 คือความสำเร็จทางเทคนิคแสงที่ถูกออกแบบอย่างละเอียดลึกซึ้ง เวทีที่เปลี่ยนรูปแบบได้หลายครั้ง ระบบเสียงที่ชัดทั่วสนามการเต้นและท่าทางเคลื่อนไหวที่ประสานกันอย่างไร้ที่ติ ทุกอย่างคือหลักฐานของความสามารถระดับสูงผู้ชมเห็นตรงกันว่านี่ไม่ใช่แค่พิธีเปิดกีฬา แต่มันเป็นการเปิดประตูอนาคตของอุตสาหกรรมบันเทิง นักออกแบบผู้กำกับทีมงานเบื้องหลังที่ทุ่มเวลานับพันชั่วโมง ล้วนคือฮีโร่ที่ทำให้งานนี้ส่องสว่าง เรื่องที่ 4 คือความรักที่มอบให้แก่นักกีฬาผู้ชมไม่เพียงส่งเสียงเชียร์ทีมชาติของตนเท่านั้นแต่ยังต้อนรับและให้กำลังใจนักกีฬาจากทุกประเทศด้วยรอยยิ้มและเสียงปรบมือ นี่คือภาพแห่งความสามัคคีของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กีฬาอาจมีการแข่งขันแต่ก็เชื่อมมนุษย์เข้าหากันและย้ำเตือนว่าเราทั้งหมดคือครอบครัวโลกเดียวกัน เรื่องสุดท้ายที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือสารที่งานนี้ได้ส่งออกไปนั่นคือ อาเซียนกำลังก้าวขึ้นและทัดเทียมระดับนานาชาติแล้วพิธีเปิดครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า กีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่มันคือศักดิ์ศรีชาติอัตลักษณ์และพลังการพัฒนาไทยประกาศให้โลกได้รู้ว่าอาเซียนนั้นแข็งแกร่งทั้งด้านกีฬา วัฒนธรรมเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคอมเมนต์นับล้านบนโซเชียลความตื่นเต้นความทึ่งความปลาบปลื้มเกิดขึ้นพร้อมกัน ก็ปรากฏความจริงขึ้นว่านี่คือพิธีเปิดที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หลายคนบอกว่าพวกเขายังไม่อาจหลุดจากมนต์สะกดนั้นได้ วินาทีนี้จึงกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่คนไทยจะเก็บไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อันงดงาม นักกีฬาหลายคนเผยว่าพิธีเปิดได้เติมพลังให้แก่พวกเขา เมื่อได้เห็นประเทศของตัวเองสร้างปรากฏการณ์ที่โลกต้องจับตามอง พวกเขายิ่งมีแรงใจที่จะสู้เพื่อประเทศชาติดวงตาของนักกีฬาไทยที่เดินเข้าสนามในคืนนั้นเต็มไปด้วยแววไฟแห่งศักดิ์ศรี ความหวังและชัยชนะ ชาวอาเซียนโดยเฉพาะเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และลาวแสดงความรักและความจริงใจผ่านข้อความต่างๆ มีทั้งคนบอกว่า น้ำตาไหลไม่หยุด หรือ งานนี้ทำให้แสงแห่งอัตลักษณ์เอเชียในใจกลับมาส่องสว่างอีกครั้ง ทุกข้อความเต็มไปด้วยอารมณ์แท้จริง นี่ไม่ใช่เรื่องของคืนเดียวแต่มันคือแรงบันดาลใจที่จะส่งต่อสู่วันข้างหน้า เหตุการณ์ที่ทำให้โลกได้เห็นว่าศักยภาพของคนไทยนั้นยิ่งใหญ่เหมือนสายน้ำทะเล มีทั้งพลังความภาคภูมิประวัติศาสตร์และอนาคตงานนี้ไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองแต่เป็นหลักฐานของความเป็นหนึ่งเดียวที่พร้อมสร้างปาฏิหาริย์ให้โลกเห็น บทสรุปของงานเมื่อพลุจุดสว่างบนท้องฟ้าเมื่อโดรนสร้างสัญลักษณ์กีฬาเป็นภาพสามมิติ เมื่อเสียงดนตรีพาอารมณ์สู่จุดสูงสุด นั่นคือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ถูกจารึก ประเทศไทยยืนหยัดประกาศความภาคภูมิใจของศิลปวัฒนธรรมสู่สายตาชาวโลก ทุกครั้งที่มีการพูดถึงพิธีเปิด ผู้คนยังคงมีรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ พวกเขาภูมิใจที่ได้เป็นประจักษ์พยานในค่ำคืนที่มิใช่เพียงอีเวนต์ตามปฏิทิน แต่เป็นคืนที่ความทรงจำได้กลายเป็นตำนาน เมื่อวันเวลาผ่านไปการแข่งขันซีเกมครั้งนี้จะถูกจดจำ แต่สิ่งแรกที่ผู้คนจะนึกถึงคือพิธีเปิดอันงดงามที่กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศไทย งานนี้ไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นขององค์การแข่งขันกีฬา แต่เป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ที่อาเซียนจะถูกยอมรับในฐานะภูมิภาคที่ยิ่งใหญ่ เปี่ยมด้วยพลังและเปี่ยมด้วยความสามารถคำชื่นชมต่างๆ คือหลักฐานว่าพิธีเปิดหนึ่งงานสามารถเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนมากมายได้ นี่คือพลังของศิลปะ นี่คือความงดงามของกีฬา และนี่คือความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ทุกช่วงเวลาเป็นเรื่องราวของแสงสว่างของอารมณ์ของประวัติศาสตร์ของความสามัคคีของความเจริญและเหนือสิ่งอื่นใดคือเรื่องราวของความภูมิใจ ต่อให้บรรยายมากเพียงใดก็ไม่เพียงพอ เพราะสิ่งที่ประเทศไทยทำไว้ครั้งนี้งดงามเกินคำบรรยาย มันคือความไต่ระดับสู่ความสมบูรณ์แบบ คือมนต์เสน่ห์ คือความรักที่ได้ฝากรอยประทับไว้ในหัวใจของผู้ชมทั่วโลก และสิ่งที่กล่าวได้อย่างเต็มปากคือ ผลงานนี้ไม่เพียงเป็นความสำเร็จของซีเกม แต่เป็นความสำเร็จระดับโลกวันนี้เมื่อชาวอาเซียนเขียนคอมเมนต์ ชื่นชมประเทศไทยเราจึงเห็นทั้งความตื่นเต้นความภาคภูมิและความรักในทุกตัวอักษรหลายคนยืนยันว่า นี่คือโชว์ระดับ World Class และใช่ มันสมควรได้รับคำนี้อย่างแท้จริง แม้งานเฉลิมฉลองจะจบลงแล้วแต่เสียงสะท้อนของมันยังคงก้องอยู่ การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่พิธีเปิดก็ยังครองพื้นที่ในใจของผู้ชม โลกกำลังทึ่งอาเซียนกำลังยินดีประเทศไทยกำลังภาคภูมิ และประวัติศาสตร์จะจดจำว่าคืนนี้ คือคืนที่เกมพลิกอย่างแท้จริง